เกาะกลางแขน ยังยัง บนเก่ง เขี่ยกัน
เขีย
ดูดู เขี่ย มึงจะงับมือกูทำไมมึงจะเขี่ยทำไมให้เขี่ยทำไมฮะ ติงตังมันอยู่โน่น ไปหาติงตังดิ
หาติงตังได้ไงหาโกนา
ไปเขี่ยอะไรเยอะ เออหาโกนาใช่
<laughs>
หาโกนาดิ เขี่ยแรงหนา มันพัวถ้าดีไหมจะพัวไหม โอ้เขี่ยสองข้างเลย
ไม่เขี่ยธรรมดาแล้ว ขึ้นคอเลยนี่เนี่ย
อ้อนเนี่ย อ้อน
พ่อพาขบไปห้องน้ำหน่อยผมอยากไปห้องน้ำครับผม
ไม่ <laughs> ไม่
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
โอนามก็อยู่เนี่ยจะพาบงพาไปเลยนั่งดีดิ นั่งดีดิ นั่งเฉยๆอย่างนี้ นอนเลยนอนลงไป
นอนแบบใกล้จัดอะ
อืม
อืมพร้อมเขี่ยเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวให้มันพาวิ่งแทนนะมันจะลืม เดี๋ยวพาวิ่งหน้าบ้าน มันจะได้ลืม พอแล้วลูก พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
พี่ต้องหันไปมองไอ้เบน
เบนมันนอนเลยปล่อยมัน อืด เบนผู้อืดอืดอืด
มองอย่างนี้หมายความว่าไงขบ
ขบมานี่เร็ว มาขบมา มึงเยี่ยวสิบจุดแล้วเนี่ย มานี่มา มึงขี้ในบ้านไปสองรอบแล้วมึงจะอะไรอีกมานี่ ขี้วะ ไม่สุดลำไส้จริงๆ เอามามานี่ โอ้โหมึงขี้บนหญ้ามึงกบยังไงให้ตายไงก็ไม่ลง ตะขบ อันนี้แล้วครับ อ่ะกูไปแล้วงั้นละกูไม่ลองละ แล้วแต่มึงเลย อะไรอีกโอ้โหสิบเอ็ด สิบหนึ่งจุด มา ไม่เหยียบน้ำนะ อืม แวะอีกเมื่อกี้มึงก็แวะ สิบสอง อืมรอยเก่ามึงเองอะแหละ อ๋อนึกว่าจะเป็นจุดที่สาม ผีต้นมะยม มะยมปะวะ ไม่ใช่มั้ง ร้องจังเลยพวกนี้ร้องจัง มานี่แล้ว ไอ้คอมาเนี่ย มึงหนักหัวไงนั่งหัวหัวหัวตก อืม ทุกจุด เชื่อเลยมุดไปทั่วจริง อันนี้ ไปเข้าบ้าน เข้าไป